เราจะไม่กลับมาเกิดอีกแล้วในชาตินี้ทั้งๆที่เราไม่ตายเรารู้แล้วในหัวใจเราเต็มสัดเต็มส่วนแล้วพอทุกอย่างแล้วสลัดหมดแล้ว นี่ยังเหลือแต่ลมหายใจเท่านั้นแหละพอลมหายใจขาดนี้เราก็ปัดถึงเนี่ยถังขยะเห็นไหมเนี่ยถังขยะนี่เหมือนกับถังขยะเต็มอยู่นี่แหละเนี่ยเพียงถังขยะพอมันหมดสภาพแล้วสลัดพวกดีดเลย ไม่เอาไม่มาอีกแล้วไม่มาแบกมันอีกแล้วแบกมากี่กับกี่กันอิ่มพอ หินน้าละอาใจพอแล้วคราวนี้สมใจ ขาดสะบั้นไปหมดแล้วสิ่งที่มาเป็นข้าศึกต่อเรากี่กับกี่การคราวนี้ได้ขาดสะบั้นลงไปแล้วดังที่เคยพูดให้พี่น้องทั้งหลายฟังเมื่อมาเทศคราวก่อนนั้น มันได้ขาดสะบั้นลงจากหัวใจเราแล้วตั้งแต่วันที่สิบห้า พฤษภาคมสองพัน สี่ร้อยเก้าสิบสามที่หลังที่วัดหลังวัดดอยธรรมเจดีย์นั่นคือคืนวันภพชาติขาดสะบั้นจากหัวใจเรา ตรงเวลานี้จะได้ห้าสิบปีนี่นะพอถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมก็เต็มห้าสิบปีพอดี นี่กำลังจะเต็มห้าสิบปีที่เราครองธรรมเพศนี้ธรรมธาตุนี้มา ภพชาติขาดสะบั้นออกมาตั้งแต่วันนั้นแล้วจนกระทั่งบัดนี้ จึงได้มาเปิดให้พี่น้องทั้งหลายทราบว่าผลของการปฏิบัติตามหลักพุทธศาสนา ยิ่งหย่อนไปที่ไหน ขาดว่าขาดตอนไปคลือไปที่ไหนล้าสมัยไปที่ไหนนอกจากกิเลสมันหลอกเท่านั้นน่ะ ธรรมะเป็นอากาลิโกอากาลิโกท่านบอกแล้วมรรคผลนิพพานมีอยู่ตลอดกาล ขอให้ปฏิบัติเถอะ จะได้พบได้เห็นด้วยกันนั่นแหละนั่น เหมือนกับกิเลสมันมีตลอดกาล คิดถึงกิเลสตรงไหนกิเลสนั้นออกมาทันทีเลยคิดถึงธรรมบทใดแง่ใดออกมาทันทีเหมือนกัน เป็นผลเสมอกัน ปฏิบัติธรรมเป็นผลทางธรรมปฏิบัติต่อกิเลสเป็นผลทางกิเลสไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ